เบเบ้ลงรูปบ้าง ย้อนวันวาน สิบ ปี ไม่พอขอ ยี่สิบ ปีไปเลย แฮชแท็ก ten year challenge เรียกได้ว่าเป็นไอดอลของสาวๆหลายคนเลยทีเดียวครับ สำหรับสาวเบเบ้ ธันย์ชนก ฤทธินาคา ที่เจ้าตัวนะครับร่วมเล่น challenge แฮชแท็ก ten year challenge โดยการโพสต์รูปเก่าเมื่อครั้ง สิบ ปีที่ผ่านมา แต่แค่นั้นยังไม่พอครับสาวเบเบ้นั้น ได้โพสต์รูปย้อนไปอีก ยี่สิบ ปีเลยทีเดียว โดยเธอนะครับได้โพสต์ลง ไอ จี พร้อมกับเขียนข้อความไว้ว่า ไหนๆก็เจอแล้ว ย้อนไป ยี่สิบ ปีกันเลยละกัน ตอนย้อน สิบ ปีเหมือนจะหายาก แต่ละรูปแฟชั่นเสื้อผ้าหน้าผมน่ากลัวมาก ฮ่าฮ่าฮ่า เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรม challenge ครับที่สร้างเสียงฮือฮาในโลกโซเชียลเป็นอย่างมาก เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตาม รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ